สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับ Racing Club วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรถรุ่นอะไรมาติดตามไปพร้อมกันได้เลยครับ Toyota Motor Thailand แนะนำรถรุ่นย่อยใหม่ อย่าง FORTUNER Leader S เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์ ตัวเลือกสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายคุ้มค่าด้วยระบบความปลอดภัย และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัยตอบโจทย์ในทุกสภาพการใช้งาน Toyota เปิดตัว FORTUNER Leader S ราคาถูกที่สุดอีกหนึ่งทางเลือก FORTUNER Leader S มาพร้อมกับไฟหน้า บี ไอ บี เอ เอ็ม แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Lights ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี พร้อมล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding และภายในมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันหน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเรืองแสงจอแสดงข้อมูลขนาด สี่จุดสอง นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวาแผ่นกรองปรับอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเคลมประหยัดน้ำมัน สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัยถุงลมเสริมความปลอดภัย เจ็ด ตำแหน่งกล้องมอง หลัง และมาพร้อมเทคโนโลยี T-Connect ดูแลผู้ขับขี่ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบต่างๆ เช่น Find My Car บริการเช็คตำแหน่งรถแบบ Real Time Track บริการตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์ เมื่อถูกโจรกรรม เอส โอ เอส บริการประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Geo Fencing บริการกำหนดขอบเขตความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีบริการที่ใช้ประโยชน์ จากเทคโนโลยี Telematics บริการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเข้าศูนย์บริการ FORTUNER Leader S สองพันยี่สิบห้า นั้น ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อประหยัดน้ำมัน สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร FORTUNER Leader S มี สาม สีให้เลือกได้แก่ Platinum White Pearl เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท Attitude Black Mica และ Silver Metallic เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย FORTUNER Leader S สองพันยี่สิบห้า ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันล้อล็อกระบบเสริมแรงเบรก ระบบกระจายแรงเบรกระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันดิสเบรกสี่ล้อ กล้องมองหลัง Passive Safety ถุงลมเสริมความปลอดภัย เจ็ด ตำแหน่งโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ พวงมาลัยแบบยุบตัวได้ยีลาซีเบล สามจุดเจ็ด ที่นั่ง หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจับจองเจ้า FORTUNER Leader S สองพันยี่สิบห้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่รุ่น สองจุดสี่ Leader เกียร์อัตโนมัติราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว FORTUNER Leader S สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆคนไหนสนใจข่าวสาร และไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ